การที่จะพยายามอธิบายเรื่องการจัดสรรเงินทุนจริงอยากได้ยินอ่ะ อธิบาย คือในสไลด์บอกว่า500ถาดขายได้ 16,000 แล้วเมื่อกี้พี่เด่นถาม 9,000 คืออะไรจันงงอ่ะ
อ๋อคือ200ถาดนี่คือพ่อก่อนนะมีสองรอบครับ200ถาดนี่เอาไปให้เพื่อนๆและ ญาติพี่น้องหมู่บ้านปลูกครับ
200ถาดที่บอกว่าไม่ค่อยดีเหรอ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่านำไปปลูกก็ดีนะได้ขายอยู่
ทำไมบอกว่าไม่ดีอ่ะทำไมว่าไม่ดีอ่ะ
ก็ไม่ค่อยได้คุณภาพครับก็เลย
ไม่ค่อยสวยเหรอไม่ค่อยสมบูรณ์เหรอ แต่ก็ขายได้
ไม่ขายครับ
ไม่ขาย200ถาดนั้นไม่ได้ขาย
ให้ฟรีแต่ว่าปลูกแล้ว
แล้วก็ได้ขายกี่ร้อยถาดได้ขายกี่ถาด
ได้ขาย300
ขายไป300ถาด ถาดละ
30 บาท
เอาไป
ที่บอกว่าได้ 9,000 เนี่ยเหรอ แล้วที่เขียนในสไลด์500ถาด 16,000 นี่มาจากไหนอ่ะ
อ๋อคือรวมครับ รวมที่เขาทั้งหมด
ไม่เข้าใจ
16,000นี่คือจำนวนเงินหรือจำนวนกล้า
16,000 มาจากไหนเขาว่า 16,000 อ่ะ
จำนวนที่เราเพาะทั้งหมดครับ คือ แค่ตีราคาแค่ตีเงินเป็น
มูลค่า
ค่ามูลค่าครับ
16,000 บาทแต่เราขายได้ 9,000 บาท
ครับ
แล้วอีก
ไม่ใช่มูลค่าคืออะไรต้นทุนเหรอ อาจารย์ไม่เข้าใจคำว่ามูลค่าหมายถึงว่าเราใช้ทุนเท่าไหร่ทำไป500ถาดเนี่ยเนาะ
มูลค่า
500ถาดเนี่ย200ถาดไม่ได้ขายนะคะ
ครับครับครับ
ขาย300ถาด300ถาดเนี่ยขายได้30บาท ก็ได้ 9,000 16,000 มาจากไหน
คือ เราเอารวม200ถาดมาด้วยครับ
มูลค่าของ200 ถาดตรงนั้นถ้าเราคิดเป็นเงินก็คือ 6,000 บาท
ถ้าเราคิดเป็นเงินทั้งหมด
ถ้ารวม 200มันก็ต้องแค่12,000
มันก็บวกเลขไม่ได้
มันต้อง 12,000 สิ
6,000 บวก 9,000
ไงงงไง
ถ้า200มันก็เป็นแค่12,000
เอาอีก200นี่มันเป็นค่าฝากที่มัน ไม่เล่นมันแพงกว่า ที่เป็น3,500ครับ
และแล้วเราบอกว่าเราไม่ได้ขายไม่ใช่เลยครับเพราะว่าให้เกษตรกรปลูกฟรีทีนี้ เราคิดแต่ที่ต้นทุนที่5 บาทต่อ
เวลาคิดทุนน่ะเวลาคิดเงินน่ะเราต้องบอกว่าเราอ่ะใช้เงินลงทุนไปเท่าไหร่ นี่เราทำธุรกิจเนาะ อันนี้จะคอมเมนต์ในแง่ของการทำธุรกิจเมื่อคุณบอกว่าคุณต้องการทำธุรกิจคุณต้องคิด แบบนักธุรกิจก่อนคิดให้เป็นก่อน คุณมีทุนเท่าไหร่ช่างมันเถอะไอ้คุณจะล้มเหลวตอนแรกก็โอเคแต่เวลาคุณนำเสนออะค่ะ คุณนำเสนอให้เห็นนิดนึงว่า ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ ที่เขาให้มา10,000อ่ะคุณใช้ไปเท่าไหร่แล้ว อ่ะคุณเซลไปรอบแรก200ถาดอ่ะไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็300เนี่ยคุณได้ 9,000 สรุปแล้วเนี่ยคุณใช้ทุนไปเท่าไหร่ในการผลิต500ถาดเนี่ยใช้ต้นทุนไปเท่าไหร่
ประมาณ2,500
อ๋อใช้ 2,500 นะคะ แล้วก็ขายได้ 9,000 แล้วทีนี้แบ่งเงินยังไงนะหลังจากที่ได้มา
แบ่งเป็นสามส่วนครับ
แบ่งยังไงคะ3ส่วน
ส่วนแรกคือแบ่งให้พวกผมในกลุ่มนะ
แบ่งสมาชิก5คนเนี่ยนะ
ครับ สองคือเอาเก็บไว้เป็นทุนครับ
แบ่งสมาชิกกี่ส่วนจากสมมุติว่า10ส่วนแบ่งเป็นกี่ส่วน หรือ 100% น่ะ 100% ของเงินที่มีอ่ะแบ่งยังไงแบ่งเป็น3ส่วนนะเนาะ
ครับ
เท่ากันไหมแต่ละเท่า3ส่วน3
แบ่งประมาณ60ครับ
สมาชิกก็เหรอได้ไป 60% เหรอ แล้วก็อีก
20 คือทุน
ส่วนหนึ่งไปไหนจ๊ะ
คือเก็บไว้ฮะ
เป็นทุนเก็บไว้เป็นทุนเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
20ครับ
20แล้วอีก20ล่ะ
ไปหักค่า หัก การลงทุนนะค่าปุ๋ยค่ายา
อ๋อเป็นต้นทุนเหรอ
ค่าต้นทุนนะ
ต้นทุน 20% เหรออ๋อโอเค แต่มันเกินนะ2,500ขายได้ 9,000 น่ะทุนมันเกิน 20% ทุนมันเกิน 20% จริงๆแล้วคุณหักต้นทุนไปคุณเหลือเงินเท่าไหร่ 9,000 ลบ 2,500 เหลือ 6,500 ถูกไหม
1,500 ครับ
1,500 เนี่ยมันเอาไปแบ่งยังไงอย่างนี้ดีกว่า แล้วเก็บไว้ทำทุนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้เห็นว่าเราต้องมีเงินต่อเก็บไว้ทำทุนเท่าไหร่ แล้วก็คือแบ่งเป็น2ส่วนเนาะพอได้เงินมาปุ๊บกำไรปุ๊บก็แบ่งคืนสมาชิกแล้วเก็บไว้ทำทุนส่วนหนึ่งถูกไหมคะ อันนี้ใช้เวลานานไหมอ่ะเวลาทำ
1 เดือนนะ
หนึ่งต้นกล้าที่เฟลไป200ถาดแรกก็1 เดือนผ่านไปเนาะ
ครับ
แล้วก็อีก300ถาดก็อีก1 เดือนเหรอ
ครับ
ก็น่าจะคืนทุนเร็วเนาะ น่าจะหมุนเร็วเนาะ
ครับหมุนเร็วครับหมุนเร็ว
มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ชนิดของต้นกล้าอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นผักกะหล่ำใช่ไหมถ้าเป็นกะหล่ำระยะเวลาในการ
นานกว่า
ต้นกล้าจะยาวจะนานกว่า ประมาณ5-10 วันแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นก็น้อยกว่าประมาณถ้ารวม อย่างอื่นก็15-25 วันก็น่าจะขายได้แล้วครับประมาณ
แล้วตกลงเนี่ย มันได้ ถ้ามันจะได้อาชีพจริงๆอย่างที่คุณต้องการไหม เป้าหมายของคุณเนาะคือสร้างอาชีพให้เยาวชนเนาะ คุณ5คนเนี้ยมีใครจะเอาอาชีพนี้เป็นอาชีพจริงจังไหม ตอนนี้ที่ทำอยู่5คนเนี่ยเป็นเอาเวลาว่างมาทำหรือว่า
ใช่ครับใช้เวลาว่างทั้ง
แล้วปกติทำอะไรอยู่อะคะ
ช่วงเย็น อ๋อช่วงแม่ทำงานอยู่
อ๋อช่วยเขาไปทำงานอื่นอยู่เนาะ
ครับใช้เวลาช่วงเย็นครับผมทำช่วง ตู้เย็น
แล้วมันมีอนาคตที่จะแบบ ทำเป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างนี้มีไหม
มีครับถ้ามีแผนเยอะๆก็ผมก็จะ ลงไปทำทุกวันนะ
น่าจะสร้างรายได้ได้เนาะเพราะว่าหมุนมันหมุนเร็วอ่ะได้เงินมานี่5-6,000แบ่งคนละพันถ้าทำเรื่อยๆก็เดือนก็เป็นเงินที่พอสมควรเนาะ ก็โอเคค่ะน่าสนใจ แต่ว่ายังไม่เห็นประเด็นว่า เขาเรียกอะไรอะมัน ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเรื่อง ไอ การผลิตกล้าผักไม่ทันได้มากน้อยแค่ไหน คือแต่ว่ามันเหมือนกับจะตอบสนองได้ดีนะเพราะเรามีกล้าเหลือไปขายให้คนข้างนอกได้ใช่ไหม
อาจารย์ขออนุญาตเพิ่มนิดนึงนะคะเผอิญอันนี้น่าสนใจจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ธุรกิจในการผลิตกล้าผักเนี่ยเป็นรูปแบบที่จริงๆแล้วถ้ามองง่ายๆนะเขาก็บอกว่า มันก็เป็นอาชีพได้แต่ว่าหลายที่นะคะเผอิญที่เห็นที่แพร่ที่น่านเนี่ย แม้กระทั่งกลุ่มที่ทำอินทรีย์อันนี้เผอิญมันเป็นแบบทั่วไปนะคะบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถที่จะเพาะกล้า ที่ผลิตได้เต็มที่เนาะบางทีเขาก็ต้นทุนอาจจะมากกว่าหรือว่าไม่มีคุณภาพถ้าสามารถยกระดับนะคะยกระดับให้ทำแบบนี้ได้อะจริงๆไปต่อกับพวกนักเรียนนะคะในโรงเรียนเป็นอาชีพหรือคือกำลังมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดเขาต้องการเยอะอย่างเช่นเมื่อกี้ที่พูดถึงของอำเภอกัลยาณิวัฒนาเนาะ500ถาดถ้าเราลองคิดดูว่า5คนนะคะมาทำสมมติว่าปีหนึ่งเนี่ยมี12เดือนนะคะฉะนั้นผักมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะคะทีนี้ราคาที่เราพอจะทำได้เนี่ยเราจะรู้ว่าเหมือนเมื่อกี้ที่อาจารย์จิรอนถามเนาะเรารู้ว่าต้นทุนมันประมาณเท่าไหร่ถ้าเรามาวางแผนดีๆนะคะทำเป็นหลายๆกลุ่มแล้วก็ทำออกแบบดีๆว่าเฮ้ยมีผักมีก้าอย่างนี้นะติดต่อเข้ามาเลยหรือมี pre-order ก่อนล่วงหน้าว่าต้องการเท่าไหร่แล้วเราผลิตให้ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจารย์คิดว่ามันจะมีความยั่งยืนแล้วเป็นอาชีพได้ด้วยอะค่ะน่าสนใจมากเพราะว่ารอบการผลิตมันสั้นเนาะ มันไม่ได้ยืดยาวมากเหมือนอย่างเช่นเมื่อกี้ที่พูดถึง
ตอนนี้ขอทุนไป
ก้าผักหวานหรืออะไรเงี้ยนะคะ ดีมากเลยน่าทำต่อนะจะ
หมื่น
ครับ
เชียร์ให้ทำต่อ
หนึ่งนี่ใช้ไปกับอะไรบ้างใช้ไป2,500 เองเนี่ยเหรอ
<laughs> ถ้าคงขยายสมาชิกก็ได้ทำเป็นหลายๆ
หรือว่าใช้ไป
ได้ครับ
กลุ่มนะคะ
ค่าพวกวัสดุเนี่ย
ผมรอถ้ามีแผนเยอะๆพวกผมจะ
ที่ว่า
แนะนำให้เยาวชนเข้ามา
ซื้อใช้
เออเนี่ยดีดีดีมากเลยแล้วทีนี้เราคิดไว้ก็ได้ว่าถ้าใครหาตลาด
ผมตรงนี้ยังไม่ใช้ ซื้อค่าวัสดุ
2,500 เนี่ยนะ
ได้เราให้เท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยคือช่วยกัน
เป็นวัสดุด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ฉันถามเขาบอกว่า
อาจจะไม่ได้มามองในเรื่องของรายได้เป็นตัวหลักนะแต่ว่าการคิดว่าเขาทำให้เกิดในเรื่องของคนที่จะพัฒนาเป็นอาชีพ
เก้า ใช้ทุนไป 2,500 เมื่อกี้เขาบอก
จะเป็นค่าวัสดุกับ
โควิด แล้วเราเองเป็นพวกที่
ค่าวัสดุอย่างเดียวครับ
วัยรุ่นอะทำพวกออนไลน์ได้ใช่ไหมมันทำช่องทางตลาดได้นะคะคนรู้จัก
เพราะว่าตอนแรกที่งบประมาณยังไม่เข้า คือที่สมมติว่า
หรือแม้กระทั่งไลน์เนี่ยก็สามารถส่งผ่านกันได้นะคะอาจจะช่วยทำให้พ่อแม่
ฐานนี้ผมกำลังส่วน ส่วน
เร็วขึ้นด้วยซ้ำนะคะ
ก็ วัสดุนะฮะผมก็ไปกู้ยืมของศูนย์พัฒนาชนบท
อันนี้เคยไปเห็นที่ของกลุ่มอินทรีย์นะคะกลุ่มอินทรีย์ที่น่านเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของผลิตกล้าผักเช่นเดียวกันเพราะว่าเขาวางแผนการผลิตในรอบไม่ได้
มา แล้วพอ พวกผมได้เงิน 9,000 มาครับ ในการเพาะกล้าพวกผมจะเอา
นั้นเขาอยากได้คนที่ผลิตกล้าให้เขาได้ตลอดเวลาเงี้ยนะคะ
จะเอาไปกู้ตรงที่เรา
ก็เป็นอาชีพได้
ยืมเข้ามา
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยืมมานะครับ ส่วนที่สองที่ก็คือเป็นการ
จ้ะ
เนื่อง
จะ
ครับก็ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะเนื่องจากว่า
จะ ไปจ่ายครับ
เยาวชนของเราคนหนึ่ง จะต้องรีบไปสอบพรุ่งนี้ขอลัดคิวก่อนนะครับ
รายได้นะ
ต้องให้เขาแหละนะครับ
อ๋อ
ไม่งั้นเดี๋ยวสอบตกมาโทษเราอีก
พี่เด่นเขาจะเสริมมีจะเสริม
เสริมแป๊บหนึ่งจากห้วยลึกนะคะ
ครับผม ครับ
พอดีในส่วนของน้องๆที่เพาะอาหารแล้วก็จะมีในส่วนของโครงการหลวงห้วยลึกที่ถ้าแผงมันเยอะๆค่ะเราก็จะให้น้องๆได้เพาะด้วยอะค่ะน้องหาตลาดเองแล้วก็รวมถึงของโครงการหลวงมาให้ช่วยเพาะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เชิญตัวแทนงานผักครับผม